ภราดรศักดา นักประพันธ์ชื่อดัง ฝีมือประพันธ์ชั้นครู ขอมอบนวนิยายเรื่องเด่น ให้สรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ ศิลปินนักร้องนักแสดงนักพูด นำเสนอ นวนิยายเรื่องเยี่ยม ในยุค 4.0 สางสาว มานำเสนอต่อท่านผู้ฟัง เชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้ สางสาว ตอนที่ 9 พรานทุยไม่ฟังต่อไปอีก รีบลุกขึ้นผลุนผลันออกไปทันที
นั่นแกจะไปไหนไอ้เฒ่า แกหนีหน้าข้าหรือ
พรานทุยไม่สนใจ ตามองกวาดหาลูกชาย แกอยากจะตะโกนเรียก แต่เกรงสองแม่ลูกจะรู้ว่า แกกำลังจะทำอะไร นางบอดกับลูกสาวตามมา สองแม่ลูกยังคงอยู่ในร่างของคน ต่างก็มองหาพรานทุย
ตาเฒ่า แกออกมาสู้กับฉันตัวต่อตัวดีกว่า อย่ามัวเสียเวลาไปทำอย่างอื่นอยู่เลยนะ ออกมาสิวะ
เสียงร้องของแกดังขึ้น เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่ยอมตอบ ก็หันไปถามลูกสาว
เจ้าเอาไอ้หนุ่มนั้นไปไว้ที่ไหน
เขารออยู่ทางโน้นจ้ะแม่ พรานทุย เดินบุกป่าเข้าหาด้วยความระมัดระวัง แต่ก็ยังหาไม่เจอ และเริ่มสงสัยว่านางบอดกับลูกสาวของมัน คงจะโกหกแกเสียแล้ว พระไทย ยืนรออยู่ที่ใต้ต้นกลางใหญ่อย่างกระวนกระวาย ดอกอ้อชวนเข้ามาโดยบอกว่าบิดาของเขา กำลังตกอยู่ในอันตราย คืนนี้ เขาลงมาพบหล่อนเช่นคืนก่อน แต่แทนที่เด็กสาวจะพร่ำพูดถึงเรื่องของความรัก แต่หล่อนกลับพูดถึงเรื่องของบิดาเขา และภัยจากสัตว์ร้ายทั้งหลายที่บิดาของเขากำลังผจญอยู่ จากนั้นหล่อนก็รีบอาสาพาเข้ามาที่นี่ พระไทยอยู่ในอาการที่ดีขึ้นกว่าวันก่อน เขาเกิดความห่วงใยบิดาเมื่อทราบว่า บิดาของเขากำลังมีภัยคุกคาม เนื่องจากเป็นเวลายังไม่ดึกนัก เน่ง แอบเห็นพไทยลงมาพบดอกอ้อ และตามดอกอ้อออกมา จึงลอบสะกดรอยตามมาอย่างห่างๆอย่างระมัดระวังแล้วเหน่งก็ตามมาถึงบริเวณเชิงเขา และเห็นพไทย หยุดยืนรออยู่ ส่วนดอกอ้อหายไป เหน่ง ซุ่มดูอยู่เงียบๆครู่หนึ่งก็ตัดสินใจเรียกเบาๆคุณพไทย คุณพไทยครับ เขาเหลียวขวับมา นั่นใครเรียกฉันน่ะ ผมเห็นครับเน่ง พไทยยืนนิ่งงง เน่งออกจากที่ซ่อนวิ่งเข้าไปหา เอาปืนของเขาที่คว้าติดมือมาด้วยเก็บไว้ในกระเป๋า เน่ง นี่แกมายังไง จากแสงจันทร์สว่างพไทยมองเห็นร่างของเหน่ง วิ่งเข้ามาหยุดตรงหน้า ขมวดคิ้วจ้องอย่างฉงน ผมตามคุณพไทยมา เหน่งกระซิบตอบ แล้วมองไปรอบๆอย่างไม่สู้ไว้วางใจนัก คุณพไทยมาที่นี่ทำไมครับ มันอันตรายรู้ไหม ฉันมาช่วยพ่อ เขาบอก พ่อฉันกำลังมีภัย ช่วยลุงทุย แล้วลุงทุยอยู่ที่ไหน ดอกอ้อกำลังไปตามอยู่ แล้วก็มองไปยังเชิงเขา ดอกอ้อบอกว่าพ่อหลบอยู่แถวนั้น ลุงทุยพบอะไร ลุงทุยถูกนางบอดเล่นงานหรือเปล่าครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ เขาพยักหน้ารับ และบ่นว่า แต่เอ๊ะป่านนี้ทำไมดอกอ้อยังไม่กลับออกมานะ เน่งมองตามไปทางเชิงเขา แล้วหันกลับมามองหน้าพไทย กระซิบถามเบาๆเชื่อได้หรือคุณพไทย เอ๊ะ เน่ง ทำไมแกพูดแบบนี้ล่ะ ผม ไม่ค่อยแน่ใจนะ ขณะนั้นเองดอกอ้อวิ่งเข้ามา พอเห็นพไทยยืนอยู่กับเน่งก็ชะงัก มองเน่งอย่างไม่พอใจ เน่งกลัวในตาทั้งคู่ของหล่อน ถอยหนีไปสองก้าว เอามือจับแขนพไทยดึง มาทางนี้เถอะครับคุณพไทย แต่พไทยยืนเฉยอยู่ หันไปทางดอกอ้อ ดอกอ้อ เจอพ่อของฉันหรือยัง อยู่ทางโน้นค่ะ หล่อนร้องบอก ตามดอกอ้อมาสิคะ พไทยทำท่าจะตามไป พอดี ได้ยินเสียงบิดาร้องขึ้น อย่าตามมันไปนะพไทย อีนั่นเป็นลูกนางบอด ลูกนางบอด เน่งอุทานแล้วถอยหลังกรูด ผัดไทยชะงัก จ้องหน้าดอกอ้อ จริงหรือ ไม่จริงค่ะ ดอกอ้อระล่ำระลักเข้ามาเกาะแขนเขาไว้ พรานทุยถลาออกมาจากดงไม้หยุดยืนตะลึงตกใจ
จับตัวลูกมันมาให้แม่
มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ทางด้านหลังพรานใหญ่ เน่งขยับตัว เอาปืนนี่ไปคุณพระไทย เขาเหลียวมา เน่งวิ่งเข้าไปเอาปืนยัดใส่มือแล้วถอยออกห่างมา พรานทุยได้สติจึงร้องขึ้นอีกว่า เห็นไหม มันเป็นลูกนางบอด แล้วมันยังเป็นสางที่กินดอกอ้อลูกสาวยายอ่ำไปด้วย แต่อย่าไปกับมันนะ อย่าเชื่อดอกอ้อเป็นคน พระไทยยืนนิ่งงง มือยังกำปืนไว้แน่น พระไทย แกถอยออกมาเสีย พรานทุยตะโกนบอก อย่าไปอยู่ใกล้มัน โฮ เสียงนางบอดคำราม พร้อมกับกระโจนเข้าใส่ พ่อระวังข้างหลัง พระไทยตกใจร้องขึ้น เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง พรานทุยหันไปยิงใส่ ในขณะที่นางบอดเข้ามาถึงตัว ตะกุยเล็บเข้าใส่ตามร่างกาย แกกลิ้งไป นางบอดถลาไปอีกทางหนึ่ง แกพยายามหันเข้ายิงใส่อีกสองนัด พอนัดที่สามกระสุนก็หมด แกจึงร้องสั่งให้ลูกชาย ฆ่ามันพระไทย ฆ่ามันให้ตาย มิฉะนั้นมันจะฆ่าพ่อ พระไทยมองเห็นร่างหญิงชราผู้นั้น ถูกบิดายิงล้มลงแต่ยังไม่มีเรี่ยวแรงตะเกียกตะกายเข้าไปหา เขาขยับปืนในมือ อย่าค่ะคุณพระไทยนั่นแม่ดอกอ้อนะคะ ดอกอ้อร้องห้าม พลางถลาวิ่งเข้าไปประคองผู้เป็นแม่ เขาชะงัก อุทาน ดอกอ้อ มันไม่ใช่เป็นคนมันเป็นสาง พรานทุยตะโกนบอกลูกชายลั่น เน่งยืนหลบอยู่ข้างหลังต้นไม้ตกใจจนมือเท้าอ่อนทำอะไรไม่ถูก ยิงมันสิพระไทย ยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะยิงมัน พรานทุยตะโกนขึ้นอีก พระไทยขยับปืนในมือ มองไปที่แม่ลูกทั้งคู่ พ่อบอกให้ยิงมัน ยิงมัน เร็ว ดอกอ้อเงยหน้าขึ้นจากร่างของมารดา มองมาในตาวาว แต่แล้วก็ค่อยๆลดความดุร้ายกลายเป็นอ่อนโยนลง คุณพระไทยขา กรุณาอย่าทำแม่นะคะ แม่ของดอกอ้อกำลังบาดเจ็บ แกไปฆ่าพ่อของมันเสีย ไปสินางดอกอ้อ หญิงชราครางด้วยความเจ็บปวด
มันจะฆ่าแม่ เจ้าต้องไปฆ่ามันเสียก่อน
ดอกอ้อหันไปมองพรานทุย ในตาดุทั้งคู่ลุกวาวค่อยๆกลายเป็นเสือรุ่น คำรามรั่น พไทยตกตะลึงอ้าปากค้าง พอได้สติก็ร้องขึ้น อย่า ลูกนางบอด หยุดชะงักกึก
กล้าสั่งให้ไปฆ่ามันยังไง ฆ่ามัน
เสียงร้องสั่งของหญิงชรา ทำให้สางสาว ทำท่าจะกระโจนเข้าตะครุบพานทุย นั่นพ่อฉันนะดอกอ้อ ผัดไทยร้องห้าม เธอจะฆ่าพ่อฉันไม่ได้นะเธอต้องเชื่อฉัน สางสาวหยุดยืนลังเล
เจ้าขัดคำสั่งแม่อย่างนี้ ไปฆ่ามันสิ
ผัดไทยเข้าไปที่บิดาก้มลงคุกเข่าประคอง พ่อ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย พ่อไม่เป็นไร แกยิงลูกนางนั่นเสีย
มันจะฆ่าเราแกเห็นไหม ทำไมเจ้ายังไม่ทำตามคำสั่งของแม่ล่ะ
หญิงชราต่อว่าลูกสาว ผัดไทยมองไป สางสาวกลายร่างกลับมาเป็นคนอย่างเดิม หันมาทางมารดา ก้มลงประคองให้ลุกขึ้น ทำท่าจะพาเดินออกไป แต่แล้วก็นึกอย่างไรไม่ทราบ หล่อนหันมาทางพระไทย ขอบใจนะคะ ที่คุณพระไทยไม่ยิงแม่ของดอกอ้อนะคะ ดอกอ้อจะไม่ลืมความดีอันนี้ของคุณพระไทยเลย ลาก่อนค่ะ เราคงจะไม่ได้พบกันอีก เพราะดอกอ้อไม่ได้เป็นคนอย่างที่คุณคิด ดอกอ้อต้องไปทำทางของดอกอ้อนะคะ ดอกอ้อไปก่อนนะคะ ดอกอ้อ เขาเรียกหล่อนไว้ แต่อีกฝ่ายไม่สนใจ คงหันกลับไปประคองมารดา เดินหายเข้าไปในดงใกล้เชิงเขา โธ่ ดอกอ้อ คืนนั้นพรานถุยถูกนำตัวกลับมา มีหมอแผนโบราณอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านได้ช่วยรักษาให้ โดยใช้พวกสมุนไพรตำบดใส่และทาแผล อาการของพรานถุย ค่อยๆทุเลาและดีขึ้น ในคืนต่อมา พระไทยยืนคิดอะไรอย่างเงียบๆอยู่ที่บ้านพัก หูก็แว่วคล้ายเสียงของสางสาว ผู้มาพบเขาในเรือนร่างของดอกอ้อ เด็กสาวในหมู่บ้านซึ่งถูกลูกของนางบอดกัดตาย ขอบใจที่คุณประไทยไม่ยิงแม่ดอกอ้อ ดอกอ้อจะไม่ลืมความดีอันนี้ของคุณเลย ลาก่อนนะคะ เราคงไม่ได้พบกันอีก เพราะดอกอ้อไม่ได้เป็นคนอย่างที่คุณคิดหรอกค่ะ ฉันก็จะไม่ลืมเธอดอกอ้อ ถึงเธอจะเป็นสัตว์ แต่เธอ ก็ยังละชีวิตฉันและพ่อไว้ พระไทยรู้สึกว่า คืนนี้ในป่า ช่างเงียบเหงาน่าวังเวงเหลือเกิน เรื่องราวของสางสาวสองแม่ลูก ทำให้จิตใจของพระไทยว้าวุ่น เผลอไผล ไปพักหนึ่ง แต่พอนึกขึ้นได้ว่า เขายังมีพิชยาอยู่ ก็ทำให้เริ่มตั้งสติได้อย่างมั่นคง ไม่วอกแวกอะไรอีกต่อไป เพื่อความสบายใจ และเพื่อสร้างกุศลให้แก่วิญญาณของดอกอ้อ วันหนึ่งพระไทยไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัดป่าซาง แล้วก็เลยไปเยี่ยมมารดาของหล่อน ตลอดเวลา เน่งมาอยู่เป็นเพื่อนพระไทย เน่งอยู่กับพ่อสองคนในหมู่บ้าน เนื่องจาก พ่อสนิทสนมกับบิดาของพระไทย เมื่อบิดาของพระไทยเข้าป่า เน่งก็จะมาช่วยดูแลบ้านให้ เขาพยายามปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงที่อยู่อาศัย หาทางเปลี่ยนวิถีชีวิตของบิดา จากคนออกป่ามาเป็นคนอยู่บ้าน ทั้งที่คุณภาพชีวิต ของบิดาของเขาก็เป็นคนป่า แล้วชวนให้เน่ง มาอยู่ช่วยงานเขา โดยจะให้ค่าแรงเป็นรายวันไปก่อน หากสวนเกษตรออกดอกออกผลแล้ว ก็จะแบ่งรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเน่ง ซึ่งเน่งก็ยินดีมาก ที่ผ่านมา เน่งมีรายได้เล็กน้อยเท่านั้นจากการรับจ้างทั่วๆไป สภาพต่างๆของที่นี่น่าจะดีขึ้น พระไทยคงต้องยึดเอาเป็นเรือนตายก่อนที่เขาจะแต่งงาน เขาจำต้องสร้างบ้านโป่งพยอมให้เจริญกว่าเก่า ดีกว่าเก่า เมื่อพิชยามาใช้ชีวิตร่วมกับเขาที่นี่ หล่อนควรได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีพอสมควร ไม่ใช่เป็นอยู่แบบเดิมๆแต่ก็ควรจะรักษาธรรมชาติเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นางบอดกับลูกสาวหายไปนับแต่วันนั้นไม่มีข่าวคราวอีกเลย เข้าใจว่าสองแม่ลูกคงจะหลบเข้าป่าลึกไป เขาโล่งใจ เมื่อหมู่บ้านไร้ปัญหาใดๆ ชาวบ้านก็มีความสุข เขาจึงตั้งใจ ตั้งความหวัง ว่าจะทำสวนเกษตรของเขาให้เป็นโมเดล หรือเป็นตัวอย่างแก่คนที่นี่ เมื่อได้เวลาอันสมควร พระไทยก็ส่งอาภินิจไปสู่ขอพิชยากับบิดามารดาของหล่อน ไม่มีปัญหา บิดากับมารดาของพิชยาคุ้นเคยกับพระไทยดี และชอบพระไทยที่เป็นคนพูดจริงทำจริงโดยนิสัย โอบอ้อมอารีและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ในวันมั่น พระไทยเอาบิดาของเขาไปด้วย พินิจกับบิดามารดาของพิชยา ได้จัดงานมั่นขึ้นที่บ้านในกรุงเทพ มีกำหนดจะแต่งงานกันในอีก2 เดือนข้างหน้า ตามฤกษ์ที่พินิจพร้อมกับบิดามารดาของพิชยาไปให้พระอาจารย์ที่วัดสำคัญวัดหนึ่งดูให้ จากนั้นพระไทยกับพิชยาก็รอวันที่จะได้แต่งงานกัน และมาร่วมดำเนินชีวิตกันที่บ้านป่าของพระไทย สางสาว ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณ ภราดรศักดา นักประพันธ์ชื่อดังของประเทศไทย ที่มอบนวนิยายเรื่องสางสาวให้กับกระผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ และสนใจอ่านนวนิยายของภราดรศักดา ติดตามหาอ่านได้ในอีบุ๊ก และหนังสือเสียงทั่วๆไปหรืออยากซื้อเป็นเล่มก็มีขายในร้านขายหนังสือที่ขายหนังสือนวนิยายสำหรับวันนี้สางสาวจบแล้ว ในเรื่องต่อไปโปรดติดตามรับฟังฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ซึ่งจะนำเรื่องอื่นมาเสนอต่อท่านต่อไป